ค่ะพบกับช่องอ๊อฟกกอกนะคะ
ใช้ละป้านะ ขอเสียงหน่อยขอเสียง ถ้าบ้านนอกเอาเพลงเข้ามาบ่มื้อนี้5 ชั่วโมงบ่ได้มื้อนี้นะ มาลอง น้ำน้องพัชราฟ้าสกล โอ้ยมิสแกรนด์นะครับกับมามื้อนี้ สวัสดีครับมิสแกรนด์ชัปโปโด มาละเซ่มาพร้อม <laughs> สร้างสีสันนะครับนะ เป็นบุคคลแรกๆที่เข้ามาในพื้นที่นะครับตอนที่เราย้ายมาใหม่ๆเนาะ แล้วก็ไม่ห่างหายไปไหนก็ยังอยู่กับเรานะครับ ก็เป็น มิตรภาพนะครับที่ มิสแกรนด์ที่อยู่กับเรามาเนาะ ไม่มีพิษภัยกับใครครับคนนี้ครับ มีแต่สนุกอย่างเดียว <laughs> อยากให้ลุงพลร้องเพลงอะไรดีครับ หมอลำอะไรล่ะผมไม่ได้เตรียมมา
คุณลุง
งานนี้งานแก้บนไม่ใช่เลย <laughs> ฮะ
คุณลุงมี FC บอกว่าถ้าคุณลุงร้องเพลงนี้เขาจัดทิปให้
ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวไปดูในไลฟ์
บักคำผาน หรือเพลงอะไร
เดี๋ยวไปดูอีกไลฟ์หนึ่งก่อน
เอาบักคำผานป่ะพี่ ไม่ได้ร้องมา2 ปีแล้วนะพี่นะ นักดนตรีเล่นได้ป่ะหรือ อ่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับสภ.อำเภอวานรนิวาสนะครับที่ได้ให้ ความปลอดภัยนะครับให้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาในพื้นที่นะครับวันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับกับทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุขสนุกสนานนะครับอย่า ได้มี เหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดนะครับก็ขอบคุณผู้นำชุมชน บ้านจำปาดงและก็จำปาดงเหนือนะครับผู้ใหญ่เทิดศักดิ์กับผู้ใหญ่ ยุทธศักดิ์มีแต่ศักดิ์กับศักดิ์ <laughs> นะครับก็ขอบคุณ คณะ พัชรานะครับฟ้าสกลที่ได้ ให้เกียรตินะครับมาแสดงในพื้นที่ของ ลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับลานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับโดย FC ทั่วโลกที่ได้ ร่วมสร้างกันมานะครับลุงพลป้าแตนก็ จะดูแลนะครับพื้นที่ลานองค์ปู่ให้เป็นที่ยอมรับและก็เป็นที่สักการะขอพรของ สายยานบารมีขององค์พ่อปู่แม่ย่า ทุกๆคนนะครับที่เดินทางเข้ามาก็ให้ทุกท่านได้ ขอพรนะครับจากองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเชื่อว่าคนที่เดินทางเข้ามานะครับ แทบจะ90%ประสบผลสำเร็จนะครับในการขอพรในครั้งนี้ทุกครั้งที่เข้ามานะครับก็ขอให้ลานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเป็นที่เคารพนะครับของทุกๆคนนะครับก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ป้าไม่ได้ร้อง พอดีหลายๆท่านอาจยังไม่ทราบนะคะ ก็เลยขอแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่เรียกว่าเครื่องดื่มมึนเมานะก็สามารถทานรอบนอกได้นะคะ แต่ว่าเราไม่นำเข้ามาในพื้นที่นะคะ ก็ทานรอบนอกได้ ก็หลายๆท่านอาจยังไม่ทราบ ตรงนี้เรา เรียกว่าเรามีเขตห้ามปลอดสิ่งมึนเมา <laughs> นะพี่น้องก็วันนี้ก็เป็นความโชคดีนะของค่อยบอกเจ้าแล้วนะพี่นาทีก็โชคดีนะ FC หลายท่านก็โชคดีเมื่อวันที่เราบวงสรวงเมื่อกี้นี้คนโชคดีเยอะมากๆเลยนะคะก็
ครับ
วันนี้พี่นาทีประเดิมเลยนะใช่ไหมประเดิมความโชคดีก็อยากให้ทุกคนนะคะ
อะไรพี่ แบ่งผมมั่งหรือยัง
เนี่ยขึ้นเวทีเขาก็แบ่งแล้วเนี่ย ก็ สำหรับทุกท่านที่มาร่วมสนุกในการ ในงานครั้งนี้นะก็อยากให้ทุกคน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เพิ่งจับไปจะเพิ่งให้ทิปเลย
เดี๋ยวหูดซิบซะก่อนปากนะว่าพระได้โจบอยู่ไหม
เอ้ยรักเมียต้องส่งเสีย
ส่งให้คืนใจเนี่ย นะก็ สำหรับ ท่านที่อยากร่วมสนุกหรือว่า เต้นสนุกสนานท่านเนาะ ก็อยากให้แบบว่าสนุกสนานแบบ ยังดีว่าเฮ้ยก็สิบอกกัน
มีแต่ยูทูบเบอร์สนุกสนานอยู่ทั้งนานเลย
อันกันเบิ้งแล้วนะเพิ่นกำลังสิเข้ามาแล้วนะเพิ่นว่าในเครื่องฮ้อนเครื่องว่าในฮ้อนว่าซั่นว่าก็อยากให้ทุกคน ร่วมเต้นร่วมเฮฮากันแบบสนุกสนานนะมันไม่มีเรื่องอะไรที่มัน รุนแรงนะคะ ก็ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
เตรียมไว้แล้วครับสำหรับคนที่คุยไม่รู้เรื่องนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับ นะเจ้าหน้าที่ก็พร้อมนะครับเกินร้อยนะครับ นะ ถ้ามาไม่ดีเมื่อไหร่ก็เตรียมพร้อมนะครับนะ
ค่ะสำหรับ
ก็ขอความร่วมมือกับทุกท่านนะครับวัยรุ่นนะครับที่เป็น